เมื่อกี้มีกล่องนี้มาส่งค่ะ เป็นกล่องอะไรเอ่ย มาแกะกัน เปิดแล้วนะ มีไก่นะคะ นี่ คือเขาเป็นเซตแบบ อันนี้คือมาเย็นๆเลยนะ แล้วก็ให้เราเตรียมเอง มีที่จับอย่างนี้ น่ารัก มีจาน แล้วก็อันนี้น่ารักมาก อุ๊ย อุปกรณ์เป็นช้อนส้อมไม้นะคะ แล้วก็มีแพ็คเป็นเซตอย่างนี้ค่ะ มีอะไรบ้าง มะกอก เป็นพวกแบบ เหมือนของค็อกเทลอะไรอย่างนี้เนอะ โอ้ อันนี้ปาร์ตี้3คนได้เลยนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ต่างๆ
จริงๆ คือวันนี้เราต้องไปประชุมที่โตเกียวค่ะ แต่ว่าเนื่องจากโคโรนาไปประชุมไม่ได้ เขาก็เลยใช้วิธีโอเค ทุกคนประชุมจากที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะ ส่งอาหารมาให้ แทนการไปทานเลี้ยงที่ที่ประชุมนะคะ แล้วก็จะมีเมนูมาให้เราเลือกล่วงหน้าว่าเราอยากจะสั่งอะไรบ้าง ก็เลยวันนี้ก็เลยได้กล่องนี้มา
น้องไก่นะ เดี๋ยวต้องเอา ไป ทำให้มันอุ่นนะคะ <laughs> ซึ่งความลับคือ บ้านเราไม่มีไมโครเวฟ อันนี้คือตอนที่แม่มาเยี่ยมที่เกียวโตเนี่ยแม่ตกใจมาก แต่ว่าแล้วมันไม่มีที่วางอ่ะ เราก็เลย ไม่มีไม่ใช้ละกันอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากเอามันมาวางไว้ในห้องด้วยเพราะว่ามันจะทำให้ ห้องไม่สวย <laughs> โรคจิตไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้ม ไก่ ในซอง นี้เลยนะคะ เพื่อไว้อุ่นทานนะคะ เนี่ยห้องครัวมันเล็กกระจิตเดียวเองอะมันมีแค่แบบ ตรงนี้เป็นหม้อใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นซิงค์น้ำ แล้วก็หมดละ อันนี้ประตูละ ก็เลย ช่วยไม่ได้เนอะ เอาแค่ตามมีตามเกิด อันนี้เราก็ ต้มน้ำร้อนไว้แล้วก็ ยังไม่ร้อนอะ เราชอบที่เขามี รายละเอียดมากมายนะ มีที่จับไก่มาให้ด้วย น่ารัก ง่ายมาก แล้วก็แค่ตัดใส่จานนะ อันนี้ขอเมาส์แม่นิดนึง คือจะบอกว่าพอแม่มา แล้ว แม่เห็นว่าเราเนี่ยไม่มี ไมโครเวฟที่บ้านแม่ก็ตกใจมาก แม่ก็เอาไป เล่าให้ญาติๆทุกคนฟัง แล้วตอนเนี้ย ญาติที่กรุงเทพทุกคนคือรู้หมดแล้วว่า บ้านเราไม่มีไมโครเวฟ
โอเคก็เสร็จแล้วเดี๋ยวรอไว้กินตอนประชุมออนไลน์นะคะ
อันนี้ก็เหมือนปาร์ตี้เล็กๆเนาะ ปาร์ตี้กับยามาดะซังสองคนละกัน ชอบอันนี้มากเลย แล้วก็มีเกม บิงโกให้เล่นด้วย เล่นกับใครอะนะคะ ก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะเริ่มการ ประชุมพร้อมกับทานเลี้ยงไปด้วยนะคะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ต้องเตรียมก่อนการประชุม อันเนี้ย เขามีเขียนมาไว้ในอีเมลเลย นั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยเตรียม แก้วน้ำไว้1ใบค่ะ แล้วก็ให้ริน เครื่องดื่ม เหล้าหรือน้ำชาอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่แต่ละคนเตรียมไว้ นั่นก็เพราะว่าในพิธีการ ทานเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นในมีตติ้งอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีการต้องทานอาหารหรือดื่มอะไรร่วมกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องมีการอ้าวชนนะคะ หรือว่าคำปาย ก่อนนั่นเองนะคะ คำว่าคำปายเนี่ยมีที่มาจากคันจิ2ตัวนะคะ อันที่1คือคำว่าคันที่มีความหมายถึงความแห้งอะนะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะหมายถึงการที่ดื่มจนแบบหมดแก้วอะไรเงี้ย เก็บอันนึงคำว่าไป คำนี้ออกเสียงได้หลายอย่างนะ ไป ไฮ ใบ อะไรต่างๆ เป็นลักษณะนามที่หมายถึง เหมือนกับแก้ว1ใบอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็พอมารวมกันก็ถ้าเป็น ภาษาไทยเราคงอ้าวชนอะไรอย่างเงี้ย หรือภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น cheers อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่วัฒนธรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่อยากมาเล่าให้ฟังนะคะ โอเค ต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย